นัดทานข้าว เลี้ยงข้าวลูกค้า เอามาเบิกบริษัทได้ไหม แล้วมันเป็นรายจ่ายทางภาษีได้หรือเปล่า ลองมาฟังกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภาษี ONLINE ตอบคำถามและแชร์เทคนิคการภาษี เจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มที่ Line @TAXBugnoms ครับผมสำหรับตอนนี้ครับเราจะมาคุยในเรื่องของค่าใช้จ่ายอีกตัวหนึ่งฮะที่ต้องบอกว่าฮอตฮิตมากๆเลย นั่นคือค่าอาหารเลี้ยงรับรอง หรือว่าพาลูกค้าไปกินข้าวเนี่ยหลายคนมักจะเจอกันแบบนี้ครับก็คือพอพาไปกินข้าวปุ๊บเนี่ยก็เอาบิลนะครับหรือว่าเอกสารใบเสร็จต่างๆเนี่ยมาเบิกกับบริษัท แล้วคิดว่ามันจะช่วยลดภาษีได้ แต่เอาจริงเนี่ยมันเบิกได้ไหม แล้วถ้าจะเบิกเนี่ยกฎหมายเขากำหนดไว้ยังไงบ้าง ให้มันเป็นรายจ่ายทางภาษีได้แค่ไหน และถ้าเป็นรายจ่ายทางภาษีเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วครับอย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms และเพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนใน LINE แล้วไปฟังกันต่อเลยครับ อันดับแรกครับย้อนไปนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลครับ นั่นคือถ้าเกิดเราจดทะเบียนทำธุรกิจในรูปแบบของบริษัท หรือว่าเป็นนิติบุคคลเนี่ยนะครับเราจะมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลครับซึ่งการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเขาจะคำนวณจากสิ่งที่เรียกว่ากำไรสุทธิทางภาษี แต่ก่อนจะมาเป็นกำไรสุทธิทางภาษีได้เนี่ยเขาจะต้องมีการปรับปรุงครับตัวกำไรทางบัญชี ให้เป็นไปตามหลักการทางภาษีก่อนถึงจะเอามาคิดภาษีได้ ซึ่งการปรับปรุงที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็จะมีรายการที่ทำให้กำไรเพิ่มขึ้น แล้วก็กำไรลดลงนะครับอยู่ในด้านข้างตรงนี้เนี่ยแหละครับซึ่งไอ้เจ้ากำไรเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับประเด็นสำคัญเรื่องนึงที่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดก็คือเรื่องของตัวรายจ่ายต้องห้ามหรือว่าค่าใช้จ่ายต้องห้ามครับความหมายของมันก็คือว่ารายการพวกนี้เนี่ยทางบัญชีอาจจะลงเป็นรายจ่ายไว้ แต่ภาษีบอกเลยว่าไม่ให้ใช้เป็นรายจ่าย หรือเรียกง่ายๆว่าอด เมื่อรายจ่ายพวกนี้มันลงบัญชีไว้แต่ใช้ไม่ได้ ตอนที่คำนวณภาษีครับมันก็แปลว่ารายการเหล่านี้ไม่มีความหมายลดกำไรทางภาษีไม่ได้ เสียภาษีมากขึ้นอยู่ดี ซึ่งถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะครับพี่หนอมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ในหัวข้อที่ชื่อว่ารายจ่ายต้องห้าม หรือค่าใช้จ่ายต้องห้าม ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ครับ แต่ทีนี้ครับลองมาเดากันแบบนี้ครับสมมุติครับไอ้ค่าอาหารเครื่องดื่มที่เราไปนัดทานข้าวหรือเลี้ยงรับรองลูกค้าเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอามาลงเป็นรายจ่ายทางบัญชีคำถามคือแล้วมันจะถือเป็นรายจ่ายที่เอามาใช้ในการคำนวณภาษีได้หรือเปล่าลองเดากันดูครับ คำตอบก็คือใช้ได้ครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับคำว่าใช้ได้ที่ว่านี้เนี่ยมันจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ ซึ่งค่าอาหารเครื่องดื่มการเลี้ยงข้าวหรือการรับรองลูกค้าเนี่ยในทางภาษีเนี่ยเขาจะมีศัพท์เฉพาะครับเรียกว่าค่ารับรอง ซึ่งหลักการของกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ตามนี้เลยครับ สิ่งแรกที่สำคัญครับก็คือต้องเป็นไปตามธรรมเนียมของธุรกิจทั่วไปครับก็คืออาจจะต้องมีการขายของให้ลูกค้าได้ ปิดยอดได้แล้วพาไปเลี้ยงฉลองเลี้ยงรับรองแบบนี้พอเข้าเงื่อนไขครับ อันต่อมาคือคนที่รับรองเนี่ยต้องเป็นลูกค้าครับไม่ใช่ลูกจ้าง เน้นตรงนี้นะครับเป็นลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจไม่ใช่ลูกจ้าง คือถามว่าลูกจ้างเข้าด้วยได้ไหมเซลล์เข้าด้วยได้พาไปกินข้าวได้ไหมได้ แต่ต้องมีลูกค้าด้วย ไม่ใช่พนักงานไปกินกันเอง ไปใช้กันเอง หรืออันนี้ระวังไว้นะครับไม่ใช่ว่าเจ้าของไปกินส่วนตัว แล้วเอาบิลมาเบิก แล้วมันเนียนๆว่าเป็นค่ารับรอง แบบนี้กฎหมายไม่ให้นะครับซึ่งหลักการเพิ่มเติมพวกนี้นะครับมันก็จะมีพูดถึงเรื่องของการเป็นค่าใช้จ่ายที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อธุรกิจอย่างที่บอกไปเนาะธรรมเนียมธุรกิจอาจต้องมีการรับรองลูกค้าแต่เป็นประโยชน์ก็คือว่าการเลี้ยงรับรองพวกนี้เนี่ยมันควรจะพิสูจน์ได้จากยอดขายหรือรายละเอียดต่างๆที่บอกว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อธุรกิจยังไงทำให้ธุรกิจเราดีขึ้นแค่ไหนถ้าตอบตรงนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ของธุรกิจแล้วครับและถ้าเป็นเรื่องของภาษีครับสิ่งสำคัญก็คือต้องมีเรื่องของหลักฐานการจ่ายที่ชัดเจนครับแม้ว่าจะพาไปรับรองจริงแต่ไม่มีบิลแบบนี้เนี่ยในทางภาษีเนี่ยไม่สามารถให้เป็นรายจ่ายได้นะครับดังนั้นเอกสารหลักฐาน support เนี่ยสำคัญมากๆเลยครับซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราก็จะต้องขอบิลที่เรียกว่าใบกำกับภาษีจากร้านขายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนั้นให้ออกในชื่อบริษัทกรอกรายละเอียดทั้งหมดให้เรียบร้อยลงวันที่จำนวนเงินต่างๆไว้อันเนี้ยต้องมีนะครับเพราะจะได้ถือว่าเป็นเอกสารที่สมบูรณ์พิสูจน์การจ่ายได้แล้วก็มีหลักฐานเพียงพอและนอกจากนั้นครับต้องมีคนที่มีอำนาจเกี่ยวข้องครับอาจจะเป็นกรรมการผู้จัดการหรือคนที่รับมอบหมายเนี่ยมาอนุมัติตรงนี้ด้วยว่าให้จ่ายได้จริงถือเป็นการรับรองลูกค้าจริงไม่ได้ผิดเงื่อนไขของบริษัทใดๆทีนี้เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันดูซับซ้อนแล้วก็วุ่นวายประมาณนึงเลยใช่ไหมครับแต่เอาจริงเนี่ยยังไม่จบเท่านี้ครับมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเมื่อกี้เราพูดคำว่าค่ารับรองเนี่ยถ้าใน EP นี้เนี่ยเราพูดในเรื่องของการเลี้ยงอาหารใช่ไหมครับแต่ว่านิยามค่ารับรองจริงเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับมันมีเรื่องของการให้เป็นสิ่งของด้วยตามประเพณีธุรกิจต่างๆวันปีใหม่หรืออะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยที่เอามีของขวัญให้ลูกค้าต่างๆซื้อกระเช้าไปให้เนี่ยถ้าเป็นสิ่งของกฎหมายกำหนดไว้ด้วยว่าต้องไม่เกิน 2,000 บาทต่อคนต่อครั้งอันนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าเป็นของต้องระวังด้วยถ้าเกิน 2,000 ใช้ได้แค่ 2,000 เท่านั้นครับแต่เรื่องของสิ่งของเนี่ยตอนนี้พี่หนอมไม่พูดถึงนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปแล้วกันครับอีกเรื่องนึงที่ต้องรู้ไว้นะครับใครที่เป็นธุรกิจจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเวลาไปเอาค่ารับรองตรงนี้มาใช้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นใบกำกับภาษีมีรายละเอียดของภาษีมูลค่าเพิ่มระบุไว้แต่กฎหมายเนี่ยบอกไว้ชัดเจนครับว่าไอ้ตัวแวตที่อยู่ในใบกำกับภาษีค่าอาหารและเครื่องดื่มพวกนี้เนี่ยไม่สามารถใช้สิทธิ์ขอคืนในฝั่งของภาษีมูลค่าเพิ่มได้ครับดังนั้นถ้ามีรายการจ่ายค่าเครื่องดื่มไปนะครับยอดที่มันเป็นรวมแวตเนี่ยเราไม่สามารถเอาแวตมาใช้ได้แต่ยอดรวมทั้งหมดนะครับสามารถเอามาใช้เป็นรายจ่ายของธุรกิจได้ครับยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าบริษัทของพี่หนอมครับไปเลี้ยงรับรองลูกค้าแล้วก็จ่ายเงินไปทั้งหมดเนี่ย 1,070 บาทซึ่ง 1,000 ก็คือยอดของค่าอาหารและเครื่องดื่มส่วน70คือแวตหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหมครับพี่หนอมไม่มีสิทธิ์เอา70 บาทเนี่ยมาใช้ในการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มได้หรือไม่สามารถใช้เป็นภาษีซื้อได้แต่ยอด 1,070 เนี่ยสามารถเอามาใช้เป็นรายจ่ายของธุรกิจได้เต็มจำนวนครับอันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงสำหรับคนที่จดแวตนะครับอย่าไปขอคืนภาษีซื้อล่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาครับซึ่งรายละเอียดก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับหลายคนฟังแล้วลองดูสไลด์ตรงนี้อีกนิดนึงครับจำนวนเงินที่ใช้เนี่ยก็เป็นประเด็นครับเนื่องจากกฎหมายนะครับเขากลัวการใช้ค่ารับรองที่มันมากเกินไปครับเขาเลยกำหนดเงื่อนไขสำคัญขึ้นมาครับนั่นคือจำนวนเงินที่สามารถถือเป็นค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีเนี่ยได้สูงสุดเพียง 0.3% ของรายได้ก่อนหักค่าใช้จ่าย หรือทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วในวันสิ้นรอบบัญชีหรือวันปิดรอบบัญชี โดยมีจำนวนเงินทั้งหมดนะครับของค่ารับรองเนี่ยสูงสุดที่ใช้ได้ก็ต้องไม่เกิน 10 ล้านบาทด้วย หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยใช้ได้ถึง 10 ล้านเนี่ยมันดูเยอะใช่ไหมพี่หนอมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับสมมุตินะครับธุรกิจเราครับมียอดขายทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 10 ล้านบาท อันนี้ยังไม่หักรายจ่ายเนาะ10 ล้านเต็มๆและจดทะเบียนที่ทุนชำระเนี่ยทั้งหมดคือ 1 ล้าน 2 ตัวนี้เปรียบเทียบกันครับเลือกตัวที่สูงกว่า ดังนั้นเราจะใช้ตัวยอดขายครับก็คือ 10 ล้าน 10 ล้านเอา 0.3% ไปคูณครับผมคูณออกมาได้เท่าไหร่นะครับคิดง่ายๆครับล้านหนึ่งได้ 3,000 ครับถ้า 10 ล้านก็ได้แค่ 30,000 เท่านั้นครับฟังแล้วดูเริ่มเศร้าใช่ไหมครับค่ารับรองที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยต่อให้คุณจะเอาบิลมาเบิกครบทำรายละเอียดทุกอย่างเรียบร้อย กฎหมายก็ยังกำหนดเพดานไว้สูงสุดว่าใช้ได้เต็มที่เนี่ยไม่เกิน 0.3% ของยอดขายหรือทุน ซึ่งในเคสตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือแค่ 30,000 เท่านั้นครับรับรองกันไปสมมติจ่ายไปเป็นแสนเลย สุดท้ายฮะเอามาเป็นรายจ่ายได้เต็มที่เนี่ยแค่ 30,000 บาทในการคำนวณภาษี บัญชีอาจจะลงไปครับค่ารับรอง 100,000 บาท แต่ปรากฏว่าในทางภาษีจะมองว่าใช้ได้แค่ 30,000 บาทเท่านั้น ดังนั้นส่วนของ 70,000 ที่เกินไปไม่สามารถใช้เป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีได้ นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนฟังแล้วคงรู้สึกเศร้าเลยใช่ไหมครับโอ้โหกินเป็นแสนแขนไม่ได้จับไม่ใช่กินเป็นแสนแล้วเอามาเป็นค่ารับรองได้แค่ 0.3 เท่านั้น อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาที่หลายคนเข้าใจผิดครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ้าของธุรกิจมักจะคิดว่าอุ้ยไปกินเถอะไปใช้เถอะอาหารและเครื่องดื่มเท่าไหร่แล้วก็เอามาลงเป็นรายจ่ายบริษัทเป็นค่ารับรองซะก็น่าจะหมดเรื่องเอาจริงๆไม่ใช่เลยครับเพราะมันติดเพดานของตัวนี้อยู่ ซึ่งทำให้รายจ่ายค่ารับรองเนี่ยมันไม่ได้สูงอย่างที่คิดครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่พี่หนอมอยากฝากไว้ก็คือ เวลาเราไปกินข้าวเนี่ยจะเอาอะไรพวกนี้มาเบิกบริษัทเนี่ยให้ตั้งอยู่ที่พื้นฐานสำคัญก็คือ มันเป็นการรับรองตามธุรกิจจริง มันไม่ได้เป็นรายจ่ายที่เราพยายามจะสร้างเพิ่ม หรือใช้เพิ่มเพื่อที่จะเอามาลดภาษีครับถ้าคุณมีการรับรองลูกค้าจริง มีการจ่ายไปจริง ก็เอามาลงบัญชีบันทึกรายการให้ถูกต้อง แม้ว่ากฎหมายจะกำหนดเพดานภาษีไว้เป็นจำนวนแค่ 0.3% ก็ตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรายจ่ายที่เกิดขึ้นในการรับรองจริงเนี่ยมันก็สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงของธุรกิจทางภาษีอาจจะใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่างน้อยเรารู้ว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นในงบการเงินหรือค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมันเป็นตัวเลขค่ารับรองที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งดีกว่าที่เราจะเอาไอ้ตัวที่เราไปกินกันเอง ไปใช้เอง ไปรับรองกันเองเนี่ยแล้วมาเบิกบริษัทครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยในมุมของตัวเลขกำไรก็เป็นสิ่งที่เจ้าของธุรกิจควรให้ความสนใจ แล้วก็ให้ความสำคัญเพื่อเราจะได้เอาข้อมูลตรงนี้มาวางแผนแล้วจัดการต่อ เรื่องภาษีเนี่ยให้มองที่เรื่องของการปรับปรุงให้ถูกต้องก็พอครับ สุดท้ายทุกอย่างควรอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง แล้วก็ความจริง เพื่อเราจะได้ใช้ข้อมูลตรงนี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด อย่าหวังเพียงแค่เบิกแล้วประหยัดภาษี อย่าหวังเพียงแค่กินอะไรก็ตามมาเบิกบริษัท เพราะสุดท้ายแล้วเราจะไม่รู้กำไรที่แท้จริง และมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ทางด้านภาษีอย่างที่คิดไว้นั่นเองครับผม และทั้งหมดนี้ครับก็คือรายการภาษีออนไลน์ตอบคำถามและแชร์เทคนิคจากการภาษี เจอกันเป็นประจำแบบนี้ครับทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มทาง Line @TAXBugnoms อย่าลืมเพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนใน Line และกดติดตามพี่หนอมใน Line บูมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ